อ่ะกลับมานะครับเรื่องจริงเศรษฐกิจ Topic Insight ในช่วงที่สองนะครับช่วงนี้ไปเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์กันบ้างนะครับก็คือสามสมาคมธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยได้เสนอนะครับมาตรการที่เจ็ดนะมาตรการที่เจ็ดหลังจากที่เสนอไปแล้วหกมาตรการมาตรการอะไรครับมาตรการที่ขอให้รัฐช่วยกระตุ้นกำลังซื้อแต่หลายคนก็มีคำถามเฮ้ยคุณขายกันไม่ได้เลยนะแต่สร้างกันสนั่นหวั่นไหวเนี่ยแล้วสุดท้ายต้องให้รัฐบาลช่วยเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับเอามาดูกันเมื่อวานนี้ซึ่งก็คือวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีรายงานว่าสามสมาคมด้านธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ประกอบด้วยสมาคมอาคารชุดไทยสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรและก็สมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทยเนี่ยจะเข้าพบหารือกับตัวแทนกระทรวงการคลังในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหาเข้าพบเพื่อหารือถึงมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ที่ได้มีการนำเสนอนะครับข้อเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วโดยดร.เอกนิตินิติธรรมประภาสรองนายกรัฐมนตรีคลังเนี่ยก็มอบหมายคุณเบญจรงค์สุวรรณคีรีผู้ช่วยรัฐมนตรีคลังนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีเนี่ยเป็นผู้ร่วมหารือถึงข้อเสนอต่างๆซึ่งประกอบด้วยหกข้อเสนอเดิมนะที่เคยยื่นนายกอนุทินไปแล้วพร้อมกับเพิ่มเติมเสนอเอ่อพร้อมกับเสนอข้อเพิ่มเติมนะครับเสนอมาตรการเพิ่มเติมใหม่อีกหนึ่งข้อเสนอรวมเป็นหกบวกหนึ่งนะครับเอาเพจมาดูกันหน่อยหกบวกหนึ่งก็คือนะครับขอลดค่าธรรมเนียมการโอนค่าลดค่าจดจำนองนะครับให้เหลือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้เอาสั้นๆก็แล้วกันอันที่สองคือส่งเสริมการค้ำประกันสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะครับ Mortgage Guarantee อันที่สามคือกำหนดอัตราดอกเบี้ยตามความเสี่ยงของผู้กู้นะครับอันที่สี่คือลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา หนึ่งถึงสอง ปีอันที่ห้าคือแก้หนี้นอกระบบด้วยแนวทาง Warehouse Debt ข้อที่หกคือขอให้กนง.เนี่ยลดดอกเบี้ยนโยบายลงอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โหอันนี้สั่งเลยนะใกล้ๆอย่างนั้นนะแล้วก็มาตรการที่เจ็ดนะก็คือมาตรการบวกหนึ่งเนี่ยครับขอให้ขยายขอให้มีการไปแก้ไขพรบทรัพย์อิงสิทธิ์ให้ขยายระยะเวลาเช่าจากสามสิบปีเป็นหกสิบปีนะอันนี้น่าสนใจมากนะครับอ่ะเบ็ดเสร็จแล้วถามว่า นะครับทั้งหมดนี้ทั้งหกข้อนี้นะครับนอกจากที่เสนอไปหกข้อนี้แล้วเนี่ยสามสมาคมยังได้มีการเตรียมเสนอมาตรการการรวมหนี้หรือว่า consolidate debt การรวมหนี้จากหลายแหล่งของลูกหนี้ไปเอาไว้ไปในที่เดียวกันพอเอาไว้ในที่เดียวกันเสร็จสรรพเรียบร้อยปั๊บเนี่ยนะครับก็จะใช้ที่อยู่อาศัยจะใช้บ้านหรือคอนโดของลูกหนี้เนี่ยไปเป็น backup mortgage นะครับภายใต้ข้อเสนอที่เป็นมาตรการ mortgage guarantee mortgage guarantee นะครับก็คือว่ารวมหนี้ทั้งหมดมาไว้แล้วก็เอาบ้านไปเข้านะครับแล้วก็เงินออกมาแล้วเงินไปใช้หนี้แล้วก็นะครับเบ็ดเสร็จแล้วจะเหลือหนี้อยู่ก้อนเดียวแล้วก็ให้นะครับลูกหนี้เนี่ยไปผ่อนชำระกับบ้านอันนี้ก็เป็นมาตรการ mortgage guarantee ซึ่งเห็นด้วยนะอันนี้โอ้โหเห็นด้วยเลยนะครับเพราะถามว่าทำไมต้องเป็น mortgage guarantee ก็เพราะว่าไอ้สินเชื่อตัวนี้มันเป็นสินเชื่อที่มีดอกเบี้ยในอัตราที่อยู่อาศัยซึ่งถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดในทุกหมวดสินเชื่ออันนี้ก็จะทำให้ลูกหนี้มีความสามารถในการผ่อนชำระหนี้ได้ต่อไปในทีเดียวซึ่งเป็นเรื่องที่จะเพิ่มความมั่นใจให้กับสถาบันการเงินปล่อยกู้ที่อยู่อาศัยรวมทั้งยังลดอัตราการปฏิเสธสินเชื่อปัจจุบันนี้ไม่น่าเชื่อนะเขาบอกว่าปัจจุบันนี้อัตราการปฏิเสธสินเชื่อนะครับตัวเลขการปฏิเสธสินเชื่อเนี่ยมีสูงถึงนะครับมีสูงถึงเท่าไหร่นะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บอกว่าน่าจะลดลงได้บ้างนะครับทีนี้ตัวแทนของสมาคม นะครับสามสมาคมบอกว่าเห็นด้วยกับภาครัฐที่บอกว่าการแก้ไขหนี้ครัวเรือนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คือนะเอ่อในเมื่อแก้ไขหนี้ครัวเรือนแล้วเนี่ยนะครับก็น่าจะเอาเรื่องของ warehouse debt เนี่ยนะครับเข้าไปอยู่ในเรื่องนี้ด้วยเพราะว่านอกจากจะเป็นการแก้หนี้กับรายย่อยแล้วเนี่ยยังถือเป็นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจในระยะยาวได้อีกด้วยนะครับเนื่องจากธนาคารเนี่ยจะผ่อนคลายเรื่องหนี้เสียแล้วก็จะมีรูมจะมีช่องว่างของสินเชื่อนะครับในการที่มาปล่อยให้กับผู้ที่ต้องการนะ ผู้ที่ต้องการได้ที่อยู่อาศัยต่อไปนะครับอันนี้น่าสนใจมากนะอ่ะทีนี้นะครับก็เรื่องราวของที่อยู่อาศัยหลายคนก็บอกว่าก็อย่างที่บอกนะว่าเฮ้ยตอนนี้นะครับทำไมทำไมนะครับเออบ้านช่องเนี่ยขายไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไงว่าแล้วผู้คนไม่ค่อยมีเงินซื้อก็ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยหรือว่า Agency for Real Estate Affairs นะครับออกมาเปิดเผยผลสำรวจนะครับปริมาณบ้านว่างทั่วประเทศเมื่อ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยบอกว่ามีบ้านว่างรวมกันณเวลานี้เนี่ย หนึ่งจุดหก ล้านยูนิตหรือเป็นมูลค่าที่มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีของรัฐบาลอันนี้ก็สะท้อนถึงความสูญเสียทางเศรษฐกิจกว่า สาม ล้านล้านบาทโดยพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลนะครับพบว่าในพื้นที่ธนบุรีเนี่ยมีอัตราการว่างของห้องชุดสูงสุดถึง ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ หรือว่างหนึ่งหน่วยในทุกๆ สามจุดห้า หน่วยห้องชุดนะครับหรือคอนโดเนี่ยครับเอ่อนะครับมีเพจเอาเพจขึ้นมาดูได้เลยนะครับพี่ลืมส่งไปให้นะครับลืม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 ล็อกไว้ให้ว่าจะต้องขึ้นตรงไหนนะก็บอกว่าในพื้นที่กรุงเทพนะครับ เอ่อมีอัตราการว่างห้องชุดสูงสุดถึง ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหน่วยใน สามจุดห้า หน่วยจะว่างทุกหนึ่งหน่วยขณะที่บ้านที่อยู่อาศัยในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยมีสัดส่วนบ้านว่างประมาณ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สามแสนสาม เจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบสาม หน่วยจากที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย หกล้านสามแสนเก้าหมื่นกว่าหน่วยนะครับส่วนจำนวนบ้านในพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศเนี่ยมีอยู่ ยี่สิบสอง ล้านหน่วยนะครับมีมากกว่า ยี่สิบสอง ล้านหน่วยนะครับก็บอกว่ามีสัดส่วนบ้านว่างอยู่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าจะแก้ปัญหาไงบ้านว่างเนี่ยแก้ปัญหาดีที่สุดเก็บภาษีครับเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของบ้านว่างเพื่อที่กระตุ้นให้เกิดการใช้สอยคือว่าเจ้าของบ้านเนี่ยซื้อไว้หลายหลังณรงค์มีตังค์เยอะใช่ไหมนะครับซื้อไว้เก็งกำไรใช่ไหมไม่ทำอะไรเลยนะครับก็เบ็ดเสร็จแล้ว ถ้าบอกว่าจะเก็บภาษีบ้านว่างเจ้าของก็อาจจะต้องหาทางขายหรือไม่ก็อาจหาทางให้เช่าในราคาที่ถูกลงกว่าราคาที่ตั้งไว้เดิมอันเนี้ยก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยมีที่อยู่อาศัยได้ง่ายขึ้นและไม่ต้องออกไปอยู่ในพื้นที่ไกลชนบทนะครับก็จะเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายอย่างไรก็ตามนะครับอันนี้มีประเด็นอีกว่า เค เค พี Research ของธนาคารเกียรตินาคินภัทรมีการวิเคราะห์ตลาดบ้านหรูไว้ก่อนหน้านี้วิเคราะห์ไว้ตั้งแต่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับบอกว่าจริงๆแล้วนะตลาดบ้านหรูเนี่ยไม่ใช่ตลาดกว้างนะอันนี้ไปพูดถึงบ้านหรูแล้วแต่เป็นตลาดที่มีความต้องการแบบเฉพาะเจาะจงและความต้องการมีอยู่อย่างจำกัดมันก็เลยทำให้ยอดขายจริงของบ้านหรูเฉพาะในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยนะครับมีอยู่เพียงปีละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ยูนิตหรือเท่ากับ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายบ้านเดี่ยวทั้งหมดนะครับผู้ซื้อส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่มองหาคุณภาพชีวิตต้องการความเป็นส่วนตัวและมีความเป็นเอกลักษณ์ไม่ใช่ต้องการไม่ใช่แค่ต้องการเพียงแค่ขนาดของพื้นที่แล้วก็คนกลุ่มนี้มักซื้อด้วยเงินสดใครครับซื้อบ้านด้วยเงินสดนะโดยบ้านหรูจะกระตุกจะกระจุกตัวอยู่ในกลุ่มราคา ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านบาทเป็นหลักนะครับก็ต้องถามไงว่าใครซื้อบ้านหรูซื้อเงินสดมีคนไทยซื้อบ้านหลังห้าสิบล้านด้วยเงินสดในยุคนี้ด้วยเหรอนะครับขณะที่ supply จากนักพัฒนาพัฒนานะครับก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้บ้านหรูในบางทำเลเนี่ยเริ่มเกิดภาวะล้นตลาดหรือ surplus นะครับนะถามว่า surplus ยังไง บอกว่าจริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้วการพัฒนาโครงการบ้านหรูในระดับ ยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อย บาทหนึ่งร้อยล้านขึ้นไปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับประเทศไทยเพียงแต่ว่าในปีนี้แล้วก็ดูท่าทางแนวโน้มในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยครับมันมีแนวโน้มว่านักพัฒนาในกลุ่มกลางเนี่ยนะครับและหน้าใหม่เริ่มเข้าสู่สนามมากขึ้นด้วยเหตุผลที่ว่าตลาดในกลุ่มแมสเนี่ยมีการแข่งขันสูงกำลังซื้อลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตามเพจที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับถามว่าเขาซื้อกันตรงไหนเขาขายตรงไหนในบ้านหรูราคาเท่าไหร่เห็นไหมครับว่าบ้านราคาห้าสิบล้านถึงร้อยล้านที่เขานิยมไปปลูกกันเนี่ยนะครับไปปลูกกันตรงไหนขายกันตรงไหนเหลือขายขายเหลือมากที่สุดในตรงไหนนะครับบนหน้าจอเลยครับนะบนหน้าจอเลยและส่วนใหญ่ก็เนี่ยพุทธมณฑลบางนาตราดกรุงเทพกรีฑาพัฒนาการเลียบด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับราชพฤกษ์นะครับดอนเมืองวิภาวดีตลิ่งชันบางแวกพุทธมณฑลบางนาก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับกับบ้านหรูนะกับบรรดานักธุรกิจ นะครับนักธุรกิจที่ที่เอ่ออยู่ในกลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะในเมื่อมันขายไม่ได้กำลังซื้อนะครับในกลุ่มแมสก็ไม่มีบ้านหรูตอนนี้จีนเทาก็โดนกวาดหมดแล้วนะครับก็ถามว่าคุณจะอยู่กันยังไง นะคุณจะทำการค้ากันยังไงแล้วขายไม่ได้ทำไมยังสร้างกันไม่หยุดไม่หย่อนนะครับแล้วก็จริงๆต้องถามคุณผู้ชมนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยมีลูกหลานของใครต้องการซื้อบ้านซื้อคอนโดเป็นของตัวเองมั่งอาจจะมีก็ได้นะครับแต่ไม่น่าจะมากสักเท่าไหร่ได้อยู่เด็กรุ่นใหม่ในยุคนี้เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ต้องการมีภาระไม่ต้องมีหนี้ไม่ต้องการมีหนี้นะครับนอกจากนี้ยังมีพฤติกรรมการเปลี่ยนที่ทำงานให้ถูกกับจริตของตัวเองอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าซื้ออยู่นะครับที่บางนาแล้ววันดีคืนดีบอกไม่ถูกใจงานที่บางนาจะมาทำงานที่รังสิตอย่างเงี้ยก็ถามว่ายังไงนะครับไปซื้อคอนโดที่บางนาไปแล้วนะครับมาทำงานที่รังสิตเขาก็เช่านะดังนั้นเนี่ยนะครับก็คือการย้ายที่ทำงานของคนรุ่นใหม่เนี่ยก็ทำให้จะต้องมีการย้ายที่อยู่อยู่บ่อยๆดังนั้นการเช่าเนี่ยจึงเป็นคำตอบนะของคนไทยในยุคนี้ยุคที่แม้อยากซื้อแต่โอกาสที่ถูกปฏิเสธสินเชื่อจากสถาบันการเงินเนี่ยก็สูงถึงนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็ต้องกลับมาถามอีกทีว่าตกลงแล้วเนี่ยครับขายกันไม่ได้แต่สร้างกันไม่หยุดเนี่ยนะครับแล้วจะยังไงกันสุดท้ายแล้วต้องมาให้รัฐบาลช่วยนะครับอ่ะอันนี้ก็นะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศ
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้ หกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอท Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ